สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องไปติดตามตัวเลขแนวทางของเซียนระยองนะคะก็ขอฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาคุณพ่อสารวัตรหน่อยนะคะเลขสูตรพ่อสารวัตรเข่าค่ะเข่าเก้าแปดแปดเก้าเน้นๆตัวเดียวล่างด้วยนะคะค่ะแต่ว่าโทรติดต่อกับพ่อบ่ได้ตั้งแต่ก่อนหวยออกพุ่นเด้พ่อเป็นหยังหรือว่าบ่สบายบ่หรือว่ามีหยังกะ เอ่อ ซ้อเขียวโทรไปก็ขอให้ความกรุณารับโทรในเด้อค่ะเพราะว่าซ้อเขียวเป็นห่วงค่ะบ่แม่นว่าจะโทรเอาแต่เลขเด้ตามที่จริงอ่ะเคยรับโทรกันอยู่ดีๆเราอยู่ดีๆบ่รับโทรนี่ก็ อยากจะรู้เหตุผลอยู่แล้วก็เป็นหยัง เป็นอีหยังคือบ่รับโทรบ่สบายบ่หรือว่าพ่อเป็นอีหยัง ก็อยากรู้ความเป็นจริงเนาะค่ะพ่อหรือว่าพ่อจะเซาปล่อยเลขบ่หรือว่าพ่อมีปัญหาอีหยังพ่อก็ รับสายให้ซ้อเขียวแหน่ด้วยความเป็นห่วงค่ะพ่อคะย้านพ่อ เอ่อบ่สบายนี่ล่ะส่วนมากเนาะ แล้วบัดนี้ถ้าพ่อจะเลิกให้เลขหรือว่า จั่งใดก็บอกแหน่เพราะว่า พ่อก็อายุหลายแล้วก็ซ้อเขียวสิคิดไปในแบบนี้เนาะ อายุหลายแล้วเพราะว่า ย้านพ่อบ่สบายล่ะส่วนมากน่ะ พอทุกเทื่อน่ะซ้อเขียวโทรไปปั๊บพ่อจะให้จะรับโทรซ้อเขียวเลยจั่งซี้นะกะความเป็นห่วงเป็นใยฝากไว้ถึงพ่อสารวัตรเด้อค่ะอ่าว่าซ้อเขียวเป็นห่วงอยู่ที่โทรไปแล้วบ่รับโทรน่ะก็เป็นห่วงก็พยายามรับโทรซ้อเขียวในเด้อบัดนี้ถ้าซ้อเขียวโทรไปได้ยินคลิปนี้แล้วฟังคลิปนี้แล้วก็ขอเอ่อ ให้รบกวนรับสายให้ซ้อเขียวแหน่บ่ว่าพี่ว่าน้องผู้ใดอยู่บ้านไกลเรือนเคียงหรือว่าลูกหลานอยู่นำล่ะ ถ้าเกิดว่าพ่อสารวัตรรับโทรบ่ได้ก็รับโทรให้ พ่อสารวัตรแหน่ซ้อเขียวโทรไปน่ะรับให้แหน่ก็พยายามคุยกันแหน่ว่ามีหยังผิดปกติหรือเปลี่ยนแปลงอิหยังเกิน ไปบ่จั่งซี้นะ <coughs> ก็อยากรู้เรื่องราวเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่เคยรู้จักกัน อ่าถึงเราจะรู้จักกันทางโทรศัพท์เป็น เอฟ ซี กัน ก็เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันนะคะก็คือคนคน ที่รู้จักกันมาแล้วในเมื่อมีหยังหรือเปลี่ยนแปลงอันใดก็ให้เว้ากันคุยกันเนาะพ่อเนาะค่ะถือว่าซ้อเขียวฝากความห่วงใยไปผ่านช่องซ้อเขียวพารวยเด้อค่ะคิดถึงพ่อเป็นห่วงพ่ออยากให้พรพ่อใส่ปีใหม่พ่อก็บ่รับโทรจักเทื่อ โทรไปย้ำตัวเลขก็บ่รับโทรจักเทื่อโค้งสุดท้ายก็บ่รับค่ะมื้อนี้โทรไปถามเอาตัวเลขอีกว่าจะโทรไปให้พรพร้อมเลยพ่อก็บ่รับโทรแต่มื้อวานพุ่นน่ะ มื้อวานก็โทรไปว่าจะให้พรพ่อเนาะปีใหม่พ่อก็บ่รับโทรเลยซ้อเขียวเป็นห่วงเด้อค่ะถ้าพ่อ เป็นอันใดก็รับโทรซ้อเขียวบอกซ้อเขียวนำแน่ค่ะ จะบ่ได้คิดหยังหลายมากมายเนาะค่ะก็ขอฝากเพียงแค่นี้ค่ะ คุณพ่อคะค่ะ แต่ถ้าพ่อได้ยินแล้วมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเจริญรุ่งเรือง ให้เป็นหุ่มโพหุ่มไส้ให้ลูกให้หลานต่อไปเนาะ พ่อขอเพิ่งใบบุญอยู่เด้เพราะว่าเลขพ่อนี่ก็เข้าทุกงวดเนาะขอให้พ่อมีความสุขความเจริญค่ะ อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อเอ้ยอย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวย ให้พบแต่สิ่งดีๆ ให้เจอแต่ความสุขบั้นปลายชีวิตให้ ให้ทุกอย่างราบรื่นเนาะค่ะ จากหนักเป็นเบาทุกสิ่งอย่าง ถ้าพ่อป่วยก็ให้หายหายวันหายคืนนะคะคอยคอยสุขภาพดีขึ้นได้เร็ววันค่ะพ่อถ้าพ่อมีอันใดกะ สิ่งใดหนักอกหนักใจก็ขอให้มันหลุดพ้นไปในเร็ววันด้วยนะคะ ค่ะ นี่คือคำ ฝากอวยพรไปผ่านช่องซ้อเขียวไปถึงพ่อสารวัตรนะคะ ค่ะ คุณพ่อคะ <coughs> อย่าลืมว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นติดตามพ่อสารวัตรอยู่เด้อติดตามหลายอยู่ค่ะบ่ต้องน้อยใจดอกสำหรับตัวเลขแนวทางพ่อน่ะ ถึงเลขพ่อจะเข้าพ่ออาจจะน้อยใจว่าคือบ่มีคนมาทำบุญนำซ้อเขียวน้อคือบ่มีคนอั่นทำบุญไปทางวัดป่าน้อแม่นบ่เพราะว่าเลขพ่อนี่ฝากเป็นเลขของ อ่าวัดป่าจอมศรีเนาะของพ่อสารวัตรนะ เพิ่นฝากมาเป็นเลขของ ทางวัดป่าจอมศรีค่ะพระเอ่อเลขสูตรของพ่อสารวัตรนะแต่ว่ามันเงียบค่ะ เข้าทุกงวดเด้เพิ่งมา เพิ่งมาบ่เข้าตอนที่พระอาจารย์ปล่อยเป็นแปดอรหันต์ช่วงที่ว่า บวชชีพราหมณ์นี่ล่ะค่ะบ่เข้าแต่หลังจากนั้นมาเข้าตลอดเด้ค่ะ ค่ะตั้งจนงวดนี้งวดนี้ก็เข้าแปดเก้าเนาะ <coughs> เน้นล่างด้วยก็ถึงได้บอกว่าเลขพ่อสารวัตรเน้นล่างเป็นล่างเน้นบนเป็นบนนะคะค่ะพ่อสารวัตรก็ซ้ำเป็นคนคนหนึ่ง ที่รู้จักคุ้นเคยกับซ้อเขียวเนาะตั้งแต่ผัดปล่อยเลขกันมากก็ซ้ำว่าคนในครอบครัว เป็น เอฟ ซี ในช่องซ้อเขียวพารวยที่รู้จักกัน หลายอยู่ เพราะว่าหยังเฮาคุยกันนิดๆหน่อยๆแค่การให้ตัวเลขกันแต่ในความรู้สึกของซ้อเขียวนี่ เป็นความผูกพัน คือคนรู้จักกันนะคะ สิรู้จักกันแบบใดก็สร้างก็คือความผูกพันคือคนในครอบครัวคือคน รู้จักของซ้อเขียวน่ะเหมือนเพื่อนเหมือนพ่อ เหมือนเหมือนทุกสิ่งอย่างคือสรุปก็คือเหมือนคนในครอบครัวนะคะ ค่ะผู้ใดก็สร้างที่มีเฟซมีไลน์มีหยังซ้อเขียวนี่ถ้าในช่วงที่ติดต่อซ้อเขียวมาตลอดนี่ให้พรซ้อเขียวมาปีใหม่นี่ซ้อเขียวถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะคะส่งมาซ้อเขียวก็ส่งกลับคืนให้กำลังแรงใจกันค่ะ ขอบคุณสำหรับ สิ่งดีๆที่พ่อสารวัตรได้ให้มา ตลอดมาเนาะ ที่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาค่ะพ่อสารวัตรให้มา ให้เลขมากกับเขามาตลอดค่ะก็ขอบคุณในความหวังดีค่ะ คุณพ่อคะค่ะพ่อเป็นอันใดกะ คอยหลุดพ้นในเร็วไวถ้าพ่อสุขภาพดีแข็งแรงอยู่ก็ขอให้ดีๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คุณพ่อคะ ค่ะ นี่คือความคิดฮอดความคิดถึงฝากไปถึงคุณพ่อสารวัตรนะคะ สำหรับเลขสูตรของคุณพ่อสารวัตรปล่อยมาแล้วแตกมา เว้นงวดเดียวเองนะคะ แตกมาตลอดเลยนะคะเพิ่งผิดพลาดไปงวดเดียว งวดเมื่อกี้ก็มาเข้าแล้วก็เลยเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็คิดฮอดพ่อว่าจะเอาเลขงวดนี้มาปล่อยให้อีพ่ออีก เป็นในนามวัดป่าแล้วพ่อเป็นคนสายบุญมากๆค่ะ ก็ ก็บ่มีหยังเว้าหลายดอก ก็ถือว่า ถ้าติดต่อพ่อไม่ได้ก็น้อยใจอยู่ ค่ะ พ่อเป็นห่วงเป็นใยมีหยังก็คุยกันเว้ากันค่ะพ่อคะ บ่ต้อง ปฏิเสธสายเนาะค่ะ มีหยังก็เว้ามาเลยซ้อเขียวรับได้ฟังได้บ่เป็นหยังค่ะ ถ้าจะให้เลขต่อก็ให้ ถ้าจะบ่ให้ก็บอกมาตรงๆก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่พ่อคือคนคนหนึ่งที่ซ้อเขียวรู้จักแล้วก็คือเหมือนคนในครอบครัวนั่นแหละค่ะพ่อ ค่ะอ่าบัดนี้เฮาก็มา เข้าเรื่องของตัวเลขของเซียนระยองเนาะ ค่ะเซียนระยองนี่เลขเพิ่นก็เข้ามาอยู่ที่ แปดเก้าตรงๆเลยค่ะ มี ดี เอ็น เอ เดิมให้ดูด้วยนะคะ แต่ซ้อเขียวบ่ได้ลงคลิปให้เพิ่นงวดว่างหันเพิ่นย้ำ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 มาว่าซั่นแต่ซ้อเขียวบ่ว่าง ยากนำ ลูกนี่ล่ะ คือจังซ้อเขียวได้จ่มไปคลิปผ่านๆมานั่นล่ะ <laughs> เว้าสู่พี่น้องฟัง ระบายออกทางหัวจิตหัวใจค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะทางเดี๋ยวเฮาไปติดตามตัวเลขแนวทางกันเนาะของพ่อสารวัตรวันนี้ให้มาแต่เลขวิ่งค่ะเดี๋ยวไปติดตามตัวเลขและ ดี เอ็น เอ เดิมเลยได้เลยจ้า ค่ะก็สรุปตัวเลข เซียนระยองเนาะค่ะงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด นะคะ หลังแตก แปดเก้า เน้นๆนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี คะงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด เน้นมาให้ที่วิ่งบน เก้า และ ศูนย์ เน้น เก้า บนเม็ดเดียวนะคะ วิ่งล่างมา สี่ มา ห้า มา หก เน้น สี่ เม็ดเดียวค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี คะค่ะ พอเซียนระยองให้มาสดๆร้อนๆร้อนๆ ใหม่ๆเลยเนาะค่ะซ้อเขียวก็รีบลงคลิปให้กับพ่อเซียนระยองทันทีเนาะค่ะหลังจากแตกแปดเก้ามาเน้นๆนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเลขจับคู่ เอาไปไว้ที่หลังเพราะพอเซียนระยองบอกว่าเอาตัวนี้ไปไว้ถ้าจับคู่สกอนพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดมัก ตัวนี้ก็คือเน้นไปที่ตัวนี้สกอนเลยว่าสันค่ะเก้ามาบนสี่มาล่างเน้นๆเม็ดเดียวค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะ เพราะว่า เลขจับคู่พอเซียนระยองบอกว่าขอความมั่นใจอีกรอบก่อนว่าสันค่อยจะจัดโตมาให้เน้นๆเหมือนชุด แปดเก้า นะคะ ดี เอ็น เอ เดิมก็มีนะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะขึ้น แคปหน้าจอให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า เอามาจากเพิ่นอีหลีได้ซ้อเขียวบ่ได้มาแต่งแปลงเรื่องค่ะ เพราะว่าจะเอาจาก อ่าตัวที่โหลดมาจากในไลน์ของคุณพ่อมาให้เบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะว่าเป็นสูตรของเพิ่นแท้ๆล่ะเพิ่นส่งมาออกแท้ค่ะซ้อเขียวจะขึ้นตัวอย่างเก่าให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะขึ้นคู่กันเลยเนาะค่ะเดี๋ยวซ้อเขียวจะทิ้งช่องว่างไว้ถ้าขึ้นตัวเลขเทียบข้างสำหรับ ดี เอ็น เอ เดิมนะคะค่ะค่ะค่ะชอบก็จัดขัดกะผ่านค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะใส่ดุลพินิจพิจารณาในการรับชมรับฟังค่ะซ้อเขียวค่ะแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะคะกะขอบบุญขอบคุณสำหรับเซียนระยองที่ให้ตัวเลขแนวทางมาไว้พี่น้องพินิจพิจารณาเนาะค่ะกะขออำลาพาจากพี่น้อง เอฟ ซี ไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้างวดหน้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ